ด้วยการที่เราจะเปลี่ยนร่างจากสาวที่มีไขมันแล้วมาสร้างกล้ามเนื้อมีซิกแพคมีกล้ามเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยในอาหารสามมื้อหลักของเราคือเซนฟิวซึ่งเป็นโปรตีนพรีเมียมของเจเนสนะคะ ช่วงของระหว่างมื้ออาหาร เราก็ใช้เป็นตัวช่วยเพื่อนๆที่ไม่ชอบทานเนื้อสัตว์มากๆเหมือนอย่างพี่มอลลี่นะคะ ก็สามารถที่จะทานตัวนี้นี่นะคะ ในปริมาณหนึ่ง หนึ่งช้อน มันจะให้ปริมาณแคลอรี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่นะคะ แต่จะให้โปรตีนประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะ ก็ผสมน้ำนะคะ ค่ะ ก็น้ำมากน้อยแล้วแต่ความเข้มข้นที่เราชอบ ก็จะมีเจคอฟฟี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึกนะคะ กลิ่นหอมเล่นกลิ่นกาแฟนะคะ แต่นี่ซองหนึ่งแค่หลักสิบนะคะ เราก็เอามาผสมนะคะ มันก็จะทำให้รสชาติเหมือนกาแฟเย็นนะคะ ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นได้หมดนะคะ เราก็ผสมไปนะคะ เราก็กินระหว่างมื้ออาหาร ก็จะเป็นบ่ายสามก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ทานข้าวดึกเกินสองทุ่มนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนร่างหรือควบคุมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ สองถึงบ่ายสาม หนึ่งครั้ง ช่วงหกโมงเย็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ ไม่ ไม่อดอาหารนะคะ เราต้องทานครบสามมื้อ แต่ปริมาณแต่ละมื้อเราไม่ต้องทานมาก คือรวมแล้วทั้งวันเราไม่เกินเผาผลาญแคลอรี่ของเราในสามมื้อรวมกันไม่ให้เกิน อัตราเผาผลาญของเรานะคะ แต่ว่าอย่าต่ำกว่า แปดร้อย นะคะ ถ้า แปดร้อย ปุ๊บร่างกายมันจะ เกิดภาวะต้องเก็บไขมันไว้เพราะมันกลัวตายนะคะ มันก็จะเกิดการสร้างไขมันเพิ่ม และเรามีโปรตีนพรีเมียมช่วยในระยะเวลาอันสั้น แต่เองกับคนที่ไม่ชอบทานโปรตีนเยอะๆ ทานเนื้อสัตว์เยอะๆ เราต้องมีตัวนี้นะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเกิดจากการโปรตีนมาสร้างที่สำคัญในร่างกายซ่อมแซมส่วนสึกหรอสร้างกล้ามเนื้อให้กับเรา เป็นสาวที่อยากมีหุ่น fit firm มีซิกแพคกล้ามสาม สามอาทิตย์นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีโปรตีนพรีเมียมตัวนี้ช่วย มันไม่ได้ไวขนาดนี้ การที่จะสร้างกล้าม หรือว่ามีซิกแพคเนี่ย มันต้องใช้เวลาเป็นปีถูกไหมคะ แต่นี้แค่ระยะเวลาสามอาทิตย์นะคะ พี่ก็สามารถมีกล้ามได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็แค่เขย่าแล้วก็ดื่มง่ายๆ